ข้าวไทยแต่ไหนแต่ไรถือว่าเป็นตำนานประเทศไทยแต่ในที่สุดปีนี้ข้าวไทยโดนข้าวกัมพูชาคว่ำขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง เหลือเชื่อนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank
แต่ฟื้นหรือไม่ฟื้นไม่รู้แล้วฮะข้าวไทยแต่ไหนแต่ไรถือว่าเป็นตำนานประเทศไทยแต่ในที่สุดปีนี้ข้าวไทยโดนข้าวกัมพูชาคว่ำขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง เหลือเชื่อนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับถือว่าเป็นข้าวที่เป็นทั้งตำนานข้าวที่เป็นสินค้าข้าวที่เป็นแบบยี่ห้อของประเทศไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับทุกคนทั่วโลกรู้จักกันดีผมว่าคนไทยเองก็รู้จักข้าวหอมมะลิแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิสำคัญประเทศไทยก็อยู่ตรงที่เขาเรียกกันว่าบริเวณอีสานใต้ขึ้นเชื่อมไปถึงตรงกลางของอีสานเนี่ยแหละครับที่เรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ไล่เลียงมาเลยนะตั้งแต่ปลายมหาสารคามเข้าร้อยเอ็ดลงมาถึงสุรินทร์นะครับแล้วก็บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หอมมะลิไทยนี่ถือว่าดังมากๆนะครับเวลาหุงขึ้นหม้อนะฮะมีควันร้อนๆนุ่มๆกัดแล้วกรุบกรุบ สุดยอดอร่อยจริงๆเพราะฉะนั้นข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับก็เลยมีการประชันขันแข่งแล้วก็มีการพัฒนาพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศไทยของเราก็แล้วแต่แล้วก็มีการมาประชันขันแข่งหรือแข่งขันกันนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยนะฮะข้าวของประเทศไหนเนี่ยนะครับจะถูกอกถูกใจกรรมการจนขั้นกลายเป็นตัดสินเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกไปนะครับและการแข่งขันก็เกิดขึ้นในปีนี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์เนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยครับว่าการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลก นะเป็นการประกวดที่เรียกว่า The World's Best Rice สองพันยี่สิบสอง นะครับเขาก็จัดขึ้นนะฮะที่จังหวัดภูเก็ตนี่เดี๋ยวนี้เวลาเขาเขาจัดการตัดสินข้าวโลกอะไรเนี่ยก็จะไปแบบแหล่งท่องเที่ยวถูกไหมฮะเพราะว่าไปแล้วผู้เข้าชมก็สามารถจะไปเดินทางท่องเที่ยวได้ก็เป็นการกระตุ้นจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่กันไปนะครับทีนี้ผลของการแข่งขัน The World's Best Rice สองพันยี่สิบสอง หรือการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับผลออกมา คะแนนออกมาปรากฏว่าข้าวหอมมะลิผกาลำดวนจากกัมพูชาเฉือนชนะประเทศไทยแค่หนึ่งคะแนนนะฮะเหมือนฟุตบอลคู่เมื่อคืนเลยเนี่ยนะฮะกลายเป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดของโลกชนะประเทศไทยเฉือนไปแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้นี่นะครับทางด้านของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเนี่ยเขาก็ไปนั่งฟังแล้วเขาก็โอ้โหลุ้นเหมือนกันเสร็จแล้วก็ไปถามกรรมการด้วยนะกรรมการที่เขาตัดสินกันเนี่ยนะครับว่าเอ้าทำไมข้าวหอมมะลิไทยถึงไม่สามารถครองแชมป์ต่อได้นะครับผลปรากฏว่านะฮะการที่กัมพูชานี่นะครับสามารถที่จะส่งข้าวหอมมะลิผกาลำดวนอันนี้ชื่อเต็มเขานะฮะชื่อมันจะยาวนิดหนึ่งนะฮะข้าวหอมมะลิผกาลำดวนในปีนี้นี่นะครับทำให้กัมพูชาได้แชมป์ไปนะฮะแล้วก็เป็นการครองแชมป์เป็นครั้งที่ห้าด้วย แต่ว่าไม่ใช่ห้าปีติดต่อกันนะฮะเป็นการครองแชมป์ครั้งที่ห้าโดยเฉพาะครั้งที่ห้าที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็คือคว่ำแชมป์ประเทศไทยนะครับซึ่งข้าวหอมมะลิประเทศไทยก็ตกมาอยู่ในอันดับที่สองส่วนอันดับที่สามเนี่ยนะครับเป็นข้าวหอมจากประเทศเวียดนามและอันดับสี่เป็นข้าวหอมจากสปป.ลาวนะครับก็ถือว่าเนี่ยตอนนี้ข้าวดีที่สุดในโลกคือกัมพูชา นะอันดับสองของโลกคือประเทศไทย อันดับสามของโลกคือเวียดนามอันดับสี่คือสปป.ลาวนะครับทีนี้สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งข้าวหอมมะลิจากทางด้านของอีสานเนี่ยนะเขาก็ไปส่งเข้าประกวด ถูกไหมฮะคือข้าวหอมมะลิก็คงจะมีหลายสายพันธุ์ถูกไหมครับและก็ในแต่ละประเทศก็มีหลายสายพันธุ์ทีนี้เขาก็ส่งเข้าประกวดเพียงหนึ่งตัวอย่างจากยี่สิบตัวอย่างนะครับจากผู้เข้าประกวดทั้งไทยเวียดนามกัมพูชาเมียนมาลาวอินเดียปากีสถานจีนแล้วก็สหรัฐนะฮะซึ่งเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยภายหลังจากคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นะครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเขาบอกเหตุผลนะ ทำไมข้าวหอมมะลิไทยปีนี้ถึงเสียแชมป์ให้กับกัมพูชาทุกผู้ชมทราบไหมครับเขาบอกว่าสาเหตุที่ไทยเสียแชมป์ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ ทั้งทั้งที่ข้าวไทยกับข้าวกัมพูชาเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายเหลือแค่สองประเทศ ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้เขาแข่งกันเนี่ยนะฮะมีทั้งไทยเวียดนามกัมพูชาเมียนมาสปป.ลาวอินเดียปากีสถานจีนและสหรัฐเนี่ยปรากฏว่าพอเข้า final นะครับเข้า final ไม่ไม่ใช่ semi-final ด้วยเข้า final ก็เหลืออยู่แค่สองชาติคือข้าวหอมมะลิจากไทยและข้าวหอมมะลิผกาลำดวนจากกัมพูชานะครับทีนี้พอเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าตัดสินสุดท้ายฮะ ข้าวหอมมะลิผกาลำดวน ได้คะแนนนำประเทศไทยไปหนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับทีนี้ถามว่าหนึ่งแต้มเนี่ยนะครับคนก็สงสัยว่าไอ้หนึ่งแต้มเนี่ยมันอะไรนะตัดสินจากอะไรนะเหตุผลอะไรกฎเกณฑ์อะไรและทำไมได้เฉือนชนะหนึ่งแต้มนะฮะ ทางด้านนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็ไปถามเชฟนะครับเขาบอกเป็นเชฟใหญ่จากสหรัฐซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินปีนี้นะครับเขาบอกว่าที่ข้าวหอมมะลิผกาลำดวนกัมพูชาชนะหนึ่งแต้มประเทศไทยและกลายเป็นแชมป์ข้าวที่ดีที่สุดในโลกนี่นะครับ ชนะกันตรงไหนทราบไหมฮะ เขาชนะกันตรงที่กลิ่นเห็นไหมคือยังไงข้าวหอมมะลิต้องวัดกันที่กลิ่นนะฮะคือคุณภาพข้าวถ้าดูอย่างนี้แสดงว่าสูสีเสมอตัวปรากฏว่ามันไปเฉยกันที่กลิ่นครับตรงที่กลิ่นหลังจากการหุงหุงคือหุงขึ้นหม้อขึ้นมาแล้วมันจะมีกลิ่นใช่ไหมพอเปิดฝาปั๊บควันที่ออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะฮะเขาบอกว่าข้าวผกาลำดวนกลิ่นหอมมากแต่ข้าวหอมมะลิไทยกลิ่นอ่อนมากนี่คือเหตุผลที่ทำให้ข้าวหอมมะลิผกาลำดวน made in Cambodia นี่นะครับชนะไทยไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ เรื่องตรงนี้ในแง่ของกล่องหรือว่ารางวัลเนี่ยมันก็มีผลถูกไหมครับทีนี้ในแง่พอชนะไปเนี่ยนะครับอย่าลืมนะฮะทุกเวทีทุกธุรกิจทุกวงการเวลามีการประกวดประขันประชันขันแข่ง ในแง่ของกล่องมันจะเปรียบเสมือนอะไรครับตราสัญลักษณ์ความน่าเชื่อถือถูกไหมฮะและตรงนี้เองเนี่ยนะครับวงการข้าวไทยก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมปีนี้ข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยกลิ่นไม่หอมเหมือนปกติ หลายคนงงนะฮะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับก็ต้องไปดูครับว่าทำไมปีนี้ข้าวหอมมะลิไทยมันถึงสู้ข้าวหอมมะลิผกาลำดวนจากกัมพูชาแพ้ไปแค่แต้มเดียวเนี่ยนะฮะหลายคนที่อยู่ในวงการข้าวไทยไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวนาผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการนะครับหรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจผู้ส่งออกข้าวเนี่ยเขาก็มองเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอาจจะเป็นว่าปีนี้เนี่ยฝนตกชุกน้ำมาก ทำให้ข้าวหอมมะลิไม่ได้สร้างกลิ่นแรงเหมือนปีก่อนที่ข้าวหอมมะลิไทยชนะเลิศคำว่ากลิ่นแรงไม่ได้หมายความว่าเสียนะฮะหมายถึงว่ามีกลิ่นที่หอมขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีกลิ่นหอมตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์และความรู้สึกที่เข้าถึงของคนที่เวลาหุงข้าวหอมมะลินั่นเองครับทีนี้อย่างที่ผมบอกไปไงว่า คือพอรู้สาเหตุและพอก็พอรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาได้แต้มหนึ่งแต้มและกลายเป็นข้าวหอมที่ดีที่สุดในโลกของกัมพูชาไปเนี่ยมันจะมีผลต่อราคาในการซื้อขายในตลาดโลกกับประเภทข้าวพรีเมียมที่เรียกว่าข้าวหอมมะลินะครับคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ยังบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าฤดูการผลิต หกสิบห้าทับหกสิบหก เนี่ยนะฮะข้าวหอมมะลิไทยและข้าวหอมมะลิผกาลำดวนเนี่ยจะแข่งขันอย่างรุนแรงในตลาดส่งออกของไทยแน่นอนคือตอนนี้ผลผลิตต่อไร่ของทั้งสองประเทศในแง่ข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับพอๆกันเลยสูสีคือเยอะนะครับราคาอาจจะลดลงก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นี่นะครับอาจจะทำให้ราคาข้าวหอมมะลิผกาลำดวนของกัมพูชาซึ่งทุกวันนี้ห่างจากข้าวหอมมะลิไทยประมาณสามสิบดอลลาร์สหรัฐต่อตันเนี่ยนะครับจะมีราคาขยับขึ้นแน่นอนแสดงว่ากัมพูชาอาจจะมีการขายราคาข้าวหอมมะลิผกาลำดวนในตลาดโลกเนี่ยมีราคาดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากผ่านการตัดสินว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกซึ่งจัดขึ้นที่ภูเก็ตประเทศไทย The World's Best Rice สองพันยี่สิบสอง ไปนะครับก็นี่นะฮะเป็นข่าวแรกก่อนเพราะช่วงนี้นะครับกำลังไลฟ์กันในช่วงเที่ยงทานข้าวทานปลากันนะครับเพราะฉะนั้นเอาเรื่องข้าวหอมมะลิมาเล่ากันฟังก่อนนะครับเสียดายแล้วนะก็เป็นที่เสียดายว่าไม่เป็นไรฮะเราข้าวข้าวหอมมะลิครับปีข้าวหอมมะลิปีนี้ของเราเนี่ยนะกลิ่นมันอาจจะหอมน้อยไปหน่อยนะกรรมการก็เลยไม่ให้นะครับ